คุณ เอ็มบลูบอย
ฮัลโหลฮัลโหลขอเสียงปรบมือหน่อย
กัปตันเรือจงสลัดชื่อเสียงเกรียงไกรชกาจจิตคิดคาน
ฮ่าฮึ
ทุกคนเราบือลือไกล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 รู้จักพวกเรา
ฮ่าฮึฮ่าฮ่า
วันนี้ดีใจมาที่ภูเก็ตดีใจเสียจริงๆสารแหน่แห่มาที่ไปบ้าน
ฮะ
มาที่ไหนที่นี่จังหวัดภูเก็
อ้าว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 
ต แจ็คแจ็คแจ็คสเปโร่รบไปที่ไหนมาที่ไหนใครก็รู้จักผมว่าแจ็คแจ็คแจ็คสเปโร่ ตามถิ่นสถานสะเทือนทิศทั่วชีวิตใครก็รู้จักแต่คุณน้องพวกเรา ฮ่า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 สร้างเสียงหัวเราะไปทั่วฮ่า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 พวกเราคือพี่น้องชาวสารแหน่
โอ้โห
Thank you Thank you and thank you.
น้องรู้จักไหม
You know Michael Jackson? นี่ครับ นี่คือ หมวกของ Michael Jackson
ไฮยาของจริงด้วย
ชึบ
ปิดหีบสรพงษ์ก่อนเออ
หมวกนี้ไม่ธรรมดานะครับ
ยังไงครับ
ล้านสองนะครับ
ราคาล้านสองเลยเหรอครับ
ล้านแรกไม่ขายไปซื้อล้านสองอ่ะ
มันมาได้เรื่อยๆครับคุณวิลลี่ เอาเอา
เอาล่ะ
ผมชอบผมชอบคุณเล่นไปเรื่อยๆผมชอบ
ถ้ามีของเล่นอย่างนี้มันก็ยาวกันได้หน่อย
ครับผม
เมื่อเอาหมวกนี้ปุ๊บ ใส่ ในหัวปั๊บนะ
เป็นไงฮะ
จิตวิญญาณของ Michael Jackson จะลงในร่างกายของผม
โอ้โห อ่าอ่า ลองดูได้ไหมฮะ
จาก
ผมไม่เชื่อครับผมไม่เชื่อ
ต้องว่า ไม่เชื่อใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
สมาลกะเทสมาลกะโตย
อ่า
สลกะโปสลกะโปสลกะเป
อ่าจ้า
มานิมานะ มาโอโอเช
อ่า
โอเชเชนะ
อ่า
โอเชนะ
โอเช <laughs> มันถามตัวเองทำไมว่าโอเชนะ
เป็นคาถาเพ่
อ๋อเหรอ
เมื่อใส่ปุ๊บจิตวิญญาณของ Michael Jackson จะลงตัวผม
อืม เอาละครับมาดูกันนะครับน้องๆหนูๆนะครับคนมีครรภ์นะครับคนมีครรภ์อย่าดูนะฮะปั๊บนะฮะยังไม่ได้ใส่นะครับยังไม่ได้ใส่ลุ้นกันดีๆเขาจะทำได้อย่างที่เขาบอกหรือไม่ปั๊บปั๊บ ปั๊บ ปั๊บ ซึบ โอ้โหมันมาแล้วครับมันมาแล้วอันแน่ เสียงปรบมือหน่อยฮะเสียงปรบมือหน่อยนะฮะ โอ้โหสุดยอดฮะ
นี่แค่ใส่แค่สามวินาทีเท่านั้นเอง
โอ้โหมันมาเลยเหรอฮะ
ใช่ครับ
อ่ะมาอีกแล้วครับ
อีกสักครั้ง
มาฮะ ดูดีๆนะฮะดูดีๆนะฮะ ปั๊บ ปั๊บปั๊บ โอ้โห มีร้องแล้วฮะ เอาแล้วครับโอ้โหฮะเฮ้เฮ้เฮ้เออโอ้โห เออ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  อะอะไรฮะอะไรฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฮะ
เหยียบตีนตัวเองครับ บ้าบอจริง
คน คนบ้าเท่านั้นแหละครับที่เหยียบตีนตัวเองได้ เฮ้ยมันจริงเหรอครับเนี่ย
วิญญาณไมเคิลเขาแรง
อย่าบอกนะว่า
เดี๋ยวนะเดี๋ยวจะหาว่านัดกัน
ขอโทษเถอะคุณ คุณหอย เขาอยู่ที่บริษัทเราจริงๆเหรอ
ไม่ใช่ไอ้นี่มันอยู่ที่บริษัทผมจริงครับมันทำหน้าที่กราฟิกฮะ
เดี๋ยวจะหาว่านัดกัน
อ่า
นี่ไม่รู้กันจริงๆนะสาบาน
อ่าไม่รู้ อ่าเบิบ
วัน สีมาแล้วก็ติชิลมากระต่อย
นี่
เฮ้
อ่าโอ้โห
ย เฮ้ย
ยังไงเนี่ย
นั่นน่ะสิ
อยากจะลองจังเลย
นั่นไงเราปูทางให้ท่านไว้แล้ว
ของอร่อยไม่ต้องเอามาเต้น
มันมาทางนี้แน่เลย
จะบ้าละ
โอ้โห
อย่าบอกนะว่า
ใส่ปุ๊บจิตวิญญาณ Michael Jackson จะลงในร่างกายพี่หอย
ไม่น่าเชื่อเลยนะฮะใส่เลยนะฮะ
ครับผม
โอเค
ยังครับ จะรีบเข้าเป้าไปไหนอะ
ทำไมไม่ปล่อยแล้ววะเฮ้ย
ถือเองดีกว่า
อะไรเนี่ยมันขนาดนั้นเลยเหรอฮะเนี่ย
มาแล้วครับเฮ้ย เฮ้ย อันนี้เดี๋ยวเขาจะตกเวทีแล้วครับ
โอ้โหนี่
นี่ถ้าถอดไม่ทันนี่ผมตกแล้วนะฮะเนี่ย
นั่นน่ะสิความอาถรรพ์ของหมวกใบนี้
โอ้โหนี่ถ้าหอยตกลงไปนี่ตัวซ้นกว่าเดิมอีกนะเนี่ย
เขาเรียกตัวเตี้ย ผมไม่เชื่อขออีกครั้งได้ไหมฮะ
ได้ครับ
โอ้
เฮ้ย ทึบฮึบ ไม่เคินไม่เคินไม่ ไม่เคิน พี่ เรียกกันด้วยกันข้างล่างเลย ถอดออกแล้ว
โอ้โหออกมาตั้งนานครับ
คุณวิลลี่ฮะ เชิญนี้
อะไร
<laughs> เชิญทางนี้
อะไรอย่าเลย
คุณวิลลี่
เรา
ในชีวิตเนี่ย
เราเรามีลุก
หลายๆคนเนี่ย
ครับผม
เขาไม่เคยเห็นคุณทำแบบนี้หรอกตอนนี้ คุณมีลูกแล้วค่านมลูกก็ต้องใช้เยอะ
ไม่ควรไม่ควรอย่าเลย
จริงๆแล้วผมว่าไม่น่าไม่น่าไม่คุณคุณจะไม่ทำอย่างนั้นไม่ได้หรอกแต่จริงๆแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห โอ้โห ไปมา
อะไรอ่ะ
อะไรเนี่ย
มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะตะเกีย
ไม่น่าเชื่อเลย
ไม่เอานะ
อาจจะคิดว่าเราเตรียม
คนดูให้คนดู
น้องครับ ขอเชิญขึ้นบนเวทีหน่อย
อ่าเดี๋ยวจะหาว่าหลอก
มานี่หน่อย มานี่หน่อย มานี่เดี๋ยวหาว่าหลอก
อันนี้
ไม่เอาไม่เอา
มา น้องน้องก็ได้น้องได้อ่ะมาขึ้นมา
มาเนี่ย
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นอ่า
อย่าขึ้นไปอย่าขึ้นไปไม่เล่นไม่เล่น
ให้เสื้อให้เสื้อเดี๋ยวนี่
ใครขึ้นได้เสื้อนะครับ
มาดิ มานิดนึงนิดนึงอ่ะใครก็ได้ใครใครที่กล้าขึ้นมาอ่าไอ้นี่เอาเองไม่ให้เพื่อนขึ้น
เออ
โหไอ้ ไอ้หอกหัก
ออกไปเข้าห้องน้ำไปเข้าห้องน้ำ ไปเข้าห้องน้ำ
ฮะ
ปะโท
ไปไปห้องน้ำกูตามไปเตะถึงห้องน้ำเลยเนี่ย
<laughs> อ้าวมาแล้ว
หลายคนอาจจะเอ๊ะ ผมโกหกหรือเปล่า น้องชื่อ
อากิต
อยากเห็นหน้าตาแม่กับพ่อจริงๆมาหรือเปล่า
ทำไมชื่อ
ไม่
ดีแล้ว
ชื่ออากิฟเหรอ
ชื่อกิฟ
อากิต
อะกิฟ
อากิฟ
กิฟ มันแปลว่าอะไรครับ
แข็งแรง
อะไรวะ
เอ่อน้องครับมันเป็นภาษาอะไรฮะ
แข็ง
อิสลาม
อิสลาม
อ๋ออากิฟแปลว่าแข็งแรง
เคยเล่นกับเพื่อนแบบนี้แล้วเพื่อนกระโดดถีบปากตัวเองบ้างมีไหม
อากิฟ
ถามดูถามดูเคยมีไหม
ไม่
เอาละครับหลายๆคนน้องกิ๊ดของเราที่แปลว่าแข็งแรงเนี่ย เดี๋ยวจะหาว่าเอ๊ะเราทำเล่นๆกันฮะคุณแจ็ค
ใช่แล้วเรานัดกันโอ้
เดี๋ยวผมจะใส่ให้ดู ไม่น่าเชื่อนะครับใส่ไปแล้วครับ เล่นเกินราคามาก ไอ้กิ๊ด เล่นเกินราคาไปไหมเดี๋ยวจะหาว่าหลอกครับ
ไอ้ยะ
โอ้
ไอ้ยะ
โอ้โห ปั๊บมา ใส่ครับปึ้ม
ยังไม่ใส่
อยากจะกวนตีนเด็กบ้าง
มันใช้ได้มันใช้ได้เว้ยใช้ได้ใช้ได้เลย
โอ้เฮ้ยต้องให้ของแล้วอย่างเงี้ย
อยากได้อะไร อยากได้อะไร
ระเบิดสักลูก
ไม่ คุณคิดครับคุณอยากได้อะไรมีเสื้อมีนู่นมีนี่มีนั่นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อยากได้อะไรครับ
รองเท้าแตะ
รองเท้าแตะรองเท้าแตะนะฮะ รองเท้าแตะนะครับ
เอารองเท้าแตะนะฮะ
อ่า รองเท้าแตะรองเท้าแตะอ่าคุณวิลลี่มีอะไรจะมอบให้ไหมครับ
พี่ พี่ให้พันหนึ่ง
อ่า คุณ คุณคุณวิลลี่ครับคุณวิลลี่ครับ
ครับ
ผมได้ข่าวว่าคุณไม่ได้เอากระเป๋าตังมาคุณเอาตังมาจากไหนฮะเนี่ย
ทีมงานทีมงานให้นี่ใน
โอ้ทีมงานดีมาก
หอยอยู่บนเวทีด้วยเอาไปห้าร้อยให้น้องเขา
อ่ะ ห้าร้อยด้วยเหรอ
ให้น้องเลย
เงินไงวะ เดี๋ยวนี้
<laughs> เออเนี่ยทีมงานให้เอาไปเลยอีกห้าร้อย
เอาไปเลยเอาไปพันห้าเลย
ตบมือด้วยครับโอ้โห
พอพอแล้วสงสารน้อง
ไอ้นี่กำจนเป้าเบี้ยวแล้ว
อ่าขอบคุณนะอากิ๊กนะครับอ่าขอเสียงปรบมือด้วย
อ่า
ขอบคุณด้วยนะ
ขอบคุณ
นะครับขอบคุณ
ครับ
ครับ
มากน่ารักมากอ่าลงไปเลยสนุกสนานเฮ้ย
เดี๋ยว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 แจ็คพี่ขอเคลียร์อะไรกับมัน
ครับผม
ว่า
เอาเงินมาจากไหนวะ อ๋อ
สามารถเลียนเสียงใครต่อใครได้หมดเลย
ศิลปินทั่วฟ้าเมืองไทยใครก็ได้ Come on here
เฮ้ยยกตัวอย่างนิดหน่อย
อ้าวด่าพี่ทำไมครับ
ทำไม่
เฮ้ยอยู่ดีๆมาไอ้เหี้ยอะไร
ภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษไม่เข้าใจหรือยังไงแล้ว
อ๋อ อ๋อ โอ้โหนั่นมอนแล้วไอ้บ้า
อ่า
อ่ะไหนลองดูโชว์เอาเอาเพลงเบสิกก่อน จะร้องเพลงของใคร
เอาเพลงอะไร
ใจนักเลงครับ
ใจนักเลง
ใจนักเลง
ออฟพงษ์พัฒน์
เอาให้เหมือนพี่แอดนะ
อยากได้ฟังเสียง
เอาเป็นเอาเสียงพี่แอดก่อนเลยไหม
อาได้ครับสิ่งนั้นนะครับ
เสียงพี่แอดก่อน
อ่าโอเคไป
Music Thank you Thank you
เมื่อเธอเลือกอยู่กับเขา
ไม่เอาเอาดาวบ้านดอนดีกว่า
ตัวฉันคุกเข่า สั่นไหว
เทียรี่
ใจนักเลงมันปวดเราเจียนตายปล่อยเธอไป ตามใจเธอต้องการ
ป้างนครินทร์
จะยอมให้ฉันได้ตัดสิน
ปูพงศิษฐ์
ว่าฉันต้องถูกโทษทิ้ง
อาจารย์แม่
เดียนว่าเดียนไม่ควรที่จะฝืนความจริง ปล่อยให้ยิ้ม อวยพรให้ลูกไปดีนักนะ
พระพยอม
ให้โยมได้กับเขา แล้วโยมจงโชคดี อย่ามีอะไรให้อาตมาได้เสียใจ
อาจารย์เฉลิมชัย
ส่วน ศิลปะอย่าลืม ว่าจิตวิญญาณเป็นใคร
พระพยอม
ลืมว่าโยมต้องเป็นใคร
อ่างเถิดเทิง
ไม่เธอไม่เอา กอกแกกกอกแกกรอเล่นนะ
เดี๋ยวขออีกสักทีขออีกสักทีเอาแบบเร็วๆเลย แอด
ให้เธอได้กับเขา
เทียรี่
แล้วจงโชคดี
อาจารย์แม่
อย่ามีอะไรให้เดียนเสียใจนะลูกนะ
อาจารย์เฉลิมชัย
ส่วนตัวศิลปะอย่าลืมว่ามันเคยจิตวิญญาณยังไง อย่าลืมว่าต้องเป็นใคร
พระพยอม
โยมใส่ซองน้อยอาตมาจะไม่เอา
เนื้อ ขอเสียงปรบมือ
ขอบคุณครับ
โอ้โห
โอ
ความสามารถเขาเหลือล้นครับ
้
เคยฟังเพลงใน YouTube แน่ๆเลยนะครับ
ไป เออ
อยากเต้นก็เต้นนะครับ Come on ตื
เออ่
นขึ้นมา แคะขี้ตาล้าง
หน้าแปลงฟันเธอก็ลอยเข้ามา ไม่พูดจาทำหน้าเบินมึนพบเธอเมื่อวานซื้อผัดไทยใกล้วินมอไซค์เธอมากลับใครต้องผิดหวังอีกแล้วหรือเราเจอ แบบนี้มันเจ็บจุงเบยแอบรักข้างเดียวเหมือนเคยก็เลยต้องเจ็บซ้ำๆไม่อยากผิดศีลเลยต้องผิดหวังยอมรับความจริงทั้งทั้งที่เจ็บจุงเบยเฮ้ยมันเจ็บจุงเบย เฮ้ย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  เฮ้ย วนไปทุกสาร ทำยังไงให้เขาเลิกกันแต่คงไม่มีวัน ไม่มีทางเธอหันมาแลเพราะหน้าตาฉันห่วยแทบไม่รวยดวงสวยทั้งปี สัญญกรรมนายดีที่ยันที่หรือว่าเกาหลี เออแบบนี้มันเจ็บจุงเบย แอบรักข้างเดียวเหมือนเคยก็เลยต้องเจ็บซ้ำๆไม่อยากผิดศีลเลยต้องผิดหวัง ยอมรับความจริงทั้งทั้งที่เจ็บจุงเบย
เอาละครับตอนนี้โอ้โหนะฮะแจ็คสเปโร่ของเรารู้ เกี่ยวกับรำไทยด้วย
Come on.
เฮ้ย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  เฮ้ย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 แม่
เจอแบบนี้มันเจ็บจุงเบยแอบรักทางเดียวเหมือนเคยก็เลยต้องเจ็บซ้ำๆไม่อยากผิดศีลเลยต้องผิดหวัง ยอมรับความจริงทั้ง ที่เจ็บจุงเบย เจอแบบนี้มันเจ็บจุงเบย แอบรักทางเดียวเหมือนเคยก็เลยต้องเจ็บซ้ำๆไม่อยากผิดศีลเลยต้องผิดหวัง ยอมรับความจริงทั้งทั้งที่เจ็บจุงเบ ย มันเจ็บจุงเบยนะ เอามันเจ็บจุงเบยอ่ะ เอามันเจ็บจุงเบยพี่เจ็บจุงเบย Thank you ณเดชน์รักทุกคน
ไม่ใช่